คำเตือนนะคลิปเสียงมันจะเบามาก สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะ Phuttho Channel วันนี้ผมจะมาทำคลิปกับเพื่อนผมนะชื่อที่ชื่อว่าภูวันนี้ผมจะมารับของฟรีกับเพื่อนนะเดี๋ยวบอกเพื่อนกัน อ่าไอ้ส่วนที่มันต้องตีเทนนิส นี่ผมจะพาเพื่อนมาตรงจุด จุดไหน <coughs> ผมอาจจะไม่ค่อยสบายนะ ก็ไม่เป็นไร โอเคเพื่อนผมบอกว่าสู้ๆเดี๋ยวเริ่มเลยละกันนะครับ โอเค ตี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  อืม อืมปากับปากับเอ้ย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 อืม อ่าไม่ได้ไม่รอด ชนะไหมผมชนะไหม อืมเฮ้ยเอ้ยอืม อ่าฮะสามสิบ นี่สี่สิบแล้วสี่สิบ ว้าว อืม โอเคบอกเพื่อนนายเอาเลย ทีนี้ผมจะมาแข่งกับเพื่อน นะมาแข่งกับเพื่อนแต่ไม่รู้นะว่ามันจะได้ของฟรีไหม เดี๋ยวบอกเพื่อนมายืน โอเค โอ้โหสู้กับเพื่อน โอ้โห โอเค ใครตีอ่ะ เฮ้ย อ่า นี่ ว้าว เฮ้ย เฮ้ย เออหมูซุปเปอร์ไซย่า หมูซุปเปอร์ไซย่า เฮ้ยได้สิบห้าแล้วเหรอ สิบห้าแล้วเหรอ ไป เล่นต่อเลย นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมโอเค เฮ้ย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 อ่า เฮ้ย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  อ่าไอ้ ไปทำเพื่อนก่อนนายได้ ของฟรี หรือ เปล่า นายได้ของฟรีหรือเปล่า อ๋อ ผมจะบอกเพื่อนละกันว่าผมจะอ่อนให้เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็น่าจะได้ <coughs> โอเค โอเคทีนี้มันจะเป็นช่วงเวลาที่ผมช่วยเพื่อนละกันนะ โอเคเริ่มได้ แวบ โอเค กดว่า โอเค ชว โอเคเพื่อนผมน่าจะได้ใช่ปะ <coughs> ไงไงไงไม่นะ ตามเพื่อนสิ ได้ไหม โอเคดูซิว่าเพื่อนผมจะตอบไหม ได้ไหมเนี่ย เออนายอัดคลิปยัง อัดนานแล้ว อัดนานแล้ว บอกเพื่อนไปก่อนว่ากำลังอัด อืม ทีนี้ไป อวตารนายนะ ทีนี้ไปอวตารนายนะ เรา กับ ผู้ชม จะ ไป ดู อวตาร บอกเพื่อนไปก่อนไปดู อวตาร อวตารก่อน <coughs> แบบนะครับเอ่อ เอ่อ การผจญภัยนะครับ เอ โอ Adventure นะ โอเค ดูซิว่าผมได้ของฟรีไหม ถ้าผมไม่ได้ก็ต้องเออ อ่า มันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย Head and Body <coughs> โอเค มันน่าจะหมดเซตแล้วล่ะ หรือว่าผมเล่นผิดอะไรก็ไม่รู้อะนะ เออคลิปนี้ งั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาอะไรมามาทำก่อน
วันนี้ค่อนข้างไม่สบายสู้ชีวิตมาก
โอเค